ไปกันเลยค่ะ วันนี้นะคะมาดูเปลี่ยน ชุดซ่อมของไดชาร์จนะคะของรถไทเกอร์นะคะ เริ่มต้นเลยนะคะก็คือถอดแบตเตอรี่ออกนะคะ อะไรที่ขวางทางอะไรที่เกะกะนะคะ เอาออกให้หมดเลย ถอดสายฟืนสายไฟออกให้หมดเลยนะคะ ทีนี้ก็มาแกะดูค่ะ มาแกะดูข้างในกันนะคะ ก็ดูว่าข้างในมีอะไรเสียไหมก็ดูเช็คดูทุกตัวเลยนะคะ ดูข้างในสกปรกมากเลยค่ะ ตัวนี้ก็ล้างทำความสะอาดเลยนะคะ ล้างล้างล้างนะคะ แล้วก็รู้แล้วว่าจะต้องได้เปลี่ยนตัวนี้ ตัวนี้ก็คือไดโอดนะคะ แล้วก็เปลี่ยนเลย แล้วก็ทำความสะอาดเสร็จแล้วก็ประกอบกับคืนนะคะ ใส่น็อตครบทุกตัวนะคะ ช่าง ช่างไม่มีน็อตเหลือนะคะ ช่างต้องมีน็อตที่แบบพอดีนะคะ ไม่มีเหลือ ไม่มีเกิน ไม่มีขาดนะคะ ใส่ให้ครบทุกตัวค่ะ แล้วก็ย้ำน็อตย้ำอะไรนะคะ ขันให้แน่นค่ะ ไดชาร์จนะคะ ก็จะมีชุดซ่อมข้างในนะคะ เราก็จะวัดให้นะคะว่าตัวไหนเสียนะคะ เราก็จะเปลี่ยนให้ ตัวนี้ก็เปลี่ยนฐานเข้าไปนะคะ มีเปลี่ยนไดโอดแล้ว แล้วก็มีเปลี่ยนฐานนะคะ ก็ดูตามอาการที่เสียจริงนะคะ เราก็วัดให้เช็คให้ว่าอะไรเสีย แล้วก็แก้ไปตามจุดนะคะ หมุนหมุนหมุนดูค่ะ ว่ามันยังโอเคไหมมีเสียงอะไรไหมนะคะ แล้วก็ประกอบคืนค่ะ คราวนี้ก็ประกอบคืน ประกอบคืนให้อ่าอยู่ในสภาพเดิมนะคะอ่าแล้วก็เก็บรายละเอียดนะคะน็อตตัวไหนอยู่ตรงไหนนะคะ ก็คือเราก็ต้องอ่าถ้าเป็นช่างที่ยังไม่เคยทำหรือว่าไม่ชำนาญนะคะ ก็ควรจะ mark ไว้ก็ได้นะคะว่าอ่าน็อตตัวนี้อยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องจำด้วยนะคะ เพราะว่ามีน็อตหลายตัวมากเลยนะคะอ่าคราวนี้ก็จะประกอบคืนนะคะอ่าตัวนี้ลืมแจ้งไปว่าได้เปลี่ยนตัวคัตเอาต์นอกด้วยนะคะอ่าได้เปลี่ยนตัวคัตเอาต์นอกหนึ่งตัว ตัวนี้ก็ถอดแล้วก็ใส่เข้าไปนะคะ ใส่ไดชาร์จแล้วนะคะ ใส่ข้างล่างนะคะ ช่างก็จะทำงานสบายนิดนึงนอนใส่ <laughs> นะคะ ก็อ้าวก็ทำให้มันเข้ารูปร่างเดิมนะคะน็อตตัวไหนจุดจุดอ่าที่จะขันน็อตอยู่ตรงไหนก็ต้องอยู่จุดเดิมนะ พออยู่จุดเดิมแล้วนะคะอ่าประกอบเสร็จแล้วเรามาสตาร์ทเครื่องกันค่ะ เรียบร้อยค่ะ